อัน ยังเพื่อนมันมาหามใส่ตู้ไว้ มันเจ้าออกมาทา
ไผซื้อมาให้นี่นะ หมากโม
อยู่ที่ อยู่ค่ำเนาะ
ตู้คำเพิ่นซื้ออยู่
เจ้าบอก
ตลาดเซโน
กอกชับเบิ่ง
มากอกชับเบิ่ง ชับเบิ่งหยังน่ะ
กำลังโค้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 งมันสุก
เออ อันนี้คือวิธีเบิ่งหมากโม
เทื่อหน้าเจ้าจำไว้เด้อ
เนาะ
จำไว้ เจ้าต้องเอามากอกสับเบิ่ง
โอ้ มันดังแบบใด มันจังฮู้ว่ามันสุก
ดังโค้งโค้งไง
สุกคัก
มันสิสุกแบบนะ
คนมันเสียน้อยๆ นั่น สุกคักหมากโมน่ะ หวานหวาน
เคาะดังโค้งๆ ถ้าดังแน่นๆ เด้
ก้านอันขวดมันอันนี้
ดังแน่นๆ นี่บ่สุกเนาะ
สุกคักบ่ได้
ดังแน่นๆ บ่สุก เบิ่งก้น เบิ่งก้นมันเลย ก้นมันยุ่ม
โอ้ บ่จักดอกข่อย มีแต่ไปซื้อ มีแต่อันให้แม่ค้า
มันใหญ่มา มันงาม ไปซื้อแล้วเนาะ
ให้แม่ค้าเลือกให้ ให้แม่ค้าเลือกให้
เลือกให้บ่
แม่น ลมเด้อ ลมเด้อ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะ หรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาพบมาพ้อกับตู้คำมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็อยู่ที่ไฮ่นาเนาะ หรือว่าอยู่นา น่าบ่าวของน้องมะนาวพี่น้องเอ้ยเนาะ นาบ่าวของน้องมะนาวนี่ก็เป็นนาใกล้กับนาหมู่ตู้คำเนาะพี่น้องเนาะ และมื้อนี้ตู้คำก็ได้พาเมียตู้คำไปตลาดเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าแฟนตู้คำนี่แหละไปตลาด ไปซื้อเครื่องอยู่เครื่องกินเนาะ เครื่องใช้ในเฮือนครัว หรือว่าในสระหัวยาสระผมหยังในห้องน้ำนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไปเอาเงินมาให้ทางค่าช่างกับค่าปูนเนาะ ที่ว่าถ้ามีทางแม่ฮักเพิ่นได้โอนมาซอยน้องมะนาวเนาะ ซอยโบกห้องน้ำ ก็เพิ่นได้ซื้อปูนเข้ามาสมทบ แล้วก็เพิ่มเงินค่าช่างขึ้นเนาะ ตอนแรกเพราะว่ามันบ่มีฉาบ บ่มีโบกปูน เพิ่นก็ลดราคาลงเนาะ แต่ว่าทางเฮาทีมงานเฮาเพิ่มโบกเข้าไปเนาะ ทางแม่ฮักเพิ่นก็โอนเงินมาให้ทางตู้คำเป็นสะพานบุญให้กับทางทีมงานเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เลยเพิ่มค่าช่างขึ้นไปอีก เพราะว่าโบกเลยพี่น้อง โบกหมดทั้งนอกทั้งในเนาะ ตู้คำก็ไปเอามาเรียบร้อยแล้วเนาะ เงินที่แม่เพิ่นโอนมา ก็ต้องขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่นเด้อเนาะ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเนาะพี่น้องเอ้ย สาธุ แต่ว่าตู้คำเข้ามาบ้าน เข้ามาส่งเมียแล้วก็บ่ได้ออกไปเนาะ ก็ฮ้อน ก็เลยออกมานั่งเล่นอยู่นา น่าบ่าวน้องมะนาวเนาะ แต่บังเอิญมาน้องมะนาวก็อยู่นี่พี่น้องเอ้ย ทางทีมงานเฮาก็ยังอยู่นอกพู้นแหละเนาะ ตู้คำก็ถือว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ไปนำกันเนาะ เพราะมันก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ถือว่าแยกกันตั้งแต่เช้า เพิ่นก็ไปหาทางน้องตาล หรือว่าไปซื้อที่ไปให้น้อง ລູກຕູ້ເດັ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕູ້ຄຳກະບໍ່ໄດ້ອອກໄປນຳມື້ນີ້ ເພາະວ່າມັນກະຮ້ອນແລ້ວ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າໄປຫາທາງນ້ອງມະນາວ ເພິ່ນວ່າຊິຕຳບັກຫຸ່ງສູ່ກິນມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນຈັ່ງໃດ ໄປເຂົ້າເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັດພາບມາກໍໄປ ເຂົ້າໄປຫາທາງນ້ອງມະນາວເລີຍ. ອາກາດກະຮ້ອນ ຮ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດກະແຮງແຮງເນາະ ອາກາດຮ້ອນ ແດດແຮງມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເນາະ ອອກມານັ່ງຢູ່ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາກໍອາກາດດີ ອາກາດເຢັນ ສະບາຍສະບາຍເລີຍເນາະ. ຜູ້ ປ້າ ໂອ້ ສະບາຍດີເດີນ້ອງມະນາວ. ສະບາຍດີເດີທາງນີ້ເນາະ ທາງແມ່ນຳ. ແມ່ແຕ່ລູກແຕ່ຫຼານນີ້ນັ່ງເຕັມເລີຍ. ແມ່ເຖົ້າລ້ຽງຫຼານບໍ່ນີ້? <laughs> ເຖົ້າແລ້ວກໍລ້ຽງຫຼານແລ້ວເນາະບາດນີ້. <laughs>
ແມ່ໄປຫາທຳງານ
ໄປກຸງເທບພຸ້ນບໍ່?
ທຳງານສວນຜັກສວນຫຍ້າ.
ໃຜຕຳຫຸ່ງຕຳແຫຼະ?
ເພິ່ນຕຳ ແມ່ຍ້ອນຕຳ.
ໃຜຕຳ?
ເອີ ໃຜ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຕຳບໍ່?
ຍັງບໍ່ແຊບ.
ຕຳບໍ່ແຊບ. <laughs> ກໍຕຳໃຫ້ມັນແຊບແຫຼະເນາະ. ຄືຮູ້ວ່າເຈົ້າຂອງຕຳບໍ່ແຊບ?
ຮູ້ນະ.
ເພິ່ນເວົ້າບໍ່?
ໃຫ້ຕຳ ຕຳແຕ່ເກົ່າພໍກິນຢູ່. ຕຳພໍຕຳແຕ່ເກົ່າ
ຕຳແຕ່ເກົ່ານະພໍກິນ. ດຽວນີ້ຄືບໍ່ພໍກິນ ຊິເປັນແນວໃດ?
ແມ່ມ່ວງເທິງພຸ້ນນະ.
ໃສໝາກມ່ວງນະ?
ໄປ
ກິນແລ້ວ.
ກິນໝ້ຽງເລີຍ ເຊົ້ານີ້ກິນ.
ກິນແລ້ວບໍ່?
ເຈົ້າອອກໄປວຽກບໍ່ ໄດ້ວຽກບໍ່ວັນນີ້ນະ?
ອອກໄປມາເລີຍເດ້.
ມາເລີຍ.
ມີຢູ່ເນາະ ແຕ່ກໍບໍ່ຫຼາຍ ວຽກບໍ່ຫຼາຍມື້ນີ້ ມັນກະອາກາດຮ້ອນ. ອາກາດຮ້ອນ.
ຂີ່ລົດໄປກິນຮ້ອນຄັບ.
ຮ້ອນບໍ່?
ໝາກຫຸ່ງມາຕຳກິນ.
ຂີ່ລົດໄປເອົາ
ໝູກໍບໍ່ສຸກ.
ໝູສຸກ
ບໍ່ສຸກຄັກ.
ບໍ່ສຸກເບິດຊຸໝາກນະ.
ເລືອກໝາກນຳແມ່ເຮືອນ.
ເອີ ໃຊ້ວ່າບໍ່ສຸກນະ ແດງຢູ່ ໂອ້ຍ.
ແດງໜ້ອຍໜຶ່ງ. ແດງໜ້ອຍໜຶ່ງ.
<laughs> ແດງໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ພໍດີເຫີມແລ້ວ ມັນແບບບາງງູບາງໃຫຍ່ມັນນີ້ ແຕ່ກໍສຸກຄັກເລີຍ.
ພໍດີຊົ່ວ. ໃຊ້ໝ່ອງໃດໝ່ອງຕຳບັກຫຸ່ງນະ?
ໂອ້ ຈະພາຢູ່ພຸ້ນນະ.
ຈະພາພຸ້ນ. ຕຳບັກຫຸ່ງກິນຊ່ວງທ່ຽງນີ້ເນາະ.
ຕຳບັກຫຸ່ງ
ແຊບແລ້ວນີ້. ໃຜແຊນ?
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ອ້າວ ສະບາຍດີເນາະ.
ໂດຍ
ສະບາຍດີຄືກັນເດີເນາະ. ອ້າວ
ໂດຍ
ຢູທູບ ເອີຍ ມີຊ່ອງບໍ່ເຈົ້າກະ?
ໂດຍ ຝາກຊ່ອງນຳເດີ.
ຊ່ອງຫຍັງຫັ້ນນະ?
ຊ່ອງສາວນວນຕາ.
ສາວນວນຕາ.
ໂດຍ.
ເອົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາມາ ມາຊະເນາະ ມາຖ່າຍຫຼິ້ນນຳກັນເລີຍມື້ນີ້. ກິນຕຳບັກຫຸ່ງເລີຍມື້ນີ້.
ຕຳບັກຫຸ່ງໃຫ້ກິນວ່າຊັ້ນ.
ແມ່ນ ເພິ່ນຊິຕຳບັກຫຸ່ງເພິ່ນວ່າ.
ສະບາຍດີ
ໃຜຕຳ
ສາວມະນາວ. ສະບາຍດີ. ໃຊ່ວ່າເຈົ້າຊິຕຳຊະ.
ຕຳບໍ່ແຊບ ບໍ່ມີຢູ່ ເຊົາໆ.
<laughs> เฮามี <laughs> น่าบ่าวว่าเซาๆๆ เดี๋ยวบ่ได้ เสียดายหมากหุ่งซื่อๆ เพิ่นว่าติ
เป็นหยังบ่แซ่บบ่
เป็นหยังบ่แซ่บ
บ่เคยลองฝีมือจักเทื่อ
แสดงว่าน้าบ่าวนี่ แสดงว่าน้าบ่าวนี่กินนั่น ฝีมือเจ้าแล้วเนาะ เพิ่นจั่งฮู้ว่าบ่แซ่บเนาะ
ฮู้จักรสชาติอะติ
แม่น ฮู้จักรสชาติอะติ ฮ้อน อากาศก็ฮ้อน
สีเสาๆ เด้ หน้าตาคือสีเสาๆ
หนาวบ่ได้แต่งมาอยู่
ฮ้อนแดดเฮ้ย ไปแข่งแต่แดดเห็นเนาะ เมื่อกี้
น้องกินโลดเด้อ
นั่งรถเมื่อกี้ก็บ่ใส่หมวก
บ่ บ่ใส่หมวก
เมื่อเอาอยู่ใช้หมากหุ่งน่ะ
เพื่อนแล้ว
มีใช่บ่
เอาหุงกันเขาให้มื้อน่ะ
เออ
หุงอันไปซื้อน้ำแล้วเขาให้มื้อน่ะ
ให้แช่ตู้ไว้บ่
บ่นะ บ่เป็นตู้แล้ว แม่น้องนะเหี่ยว
เหี่ยวบ่แซ่บซ้ำซักตำกะ มันเหี่ยวเนาะ
เออ คือบ่แช่ตู้ไว้ซะ
บ่ใส่
จะพอจังเหี่ยวเนาะ
อย่ามันนัก
ย่านยังหนักน่ะ
ตู้นะ
ตู้เย็นนัก
ย่านตู้เย็นนัก
โอ้ย ย่าน
แสดงว่ามีของหลายอีหลีซะในตู้เย็นนี่ บ่
บ่มีหลายปานใด
หั่น คือย่านมันหนักซะ
เอ้า แนวมันหนักเนาะ บ่ได้ใส่ ไปบอกว่าแนวหนักบ่ใส่เด้อ ผักกะหล่ำยังหนักเลย
อ๋อ เจ้าว่ากะหล่ำเขาออกมาเบิดเริ่มจักกันนี่ <laughs> ออกเบิดเหี่ยวถิ่มเบิด <laughs> นึ่งไว้
มื้อแลงก็สินึ่งกินผักกะหล่ำ นึ่งกินกับผัก
นึ่ง
จ้ำแจ่ว แล้วก็ปิ้งซี้นเนาะ ปิ้งซี้นแห้งเนาะ
ตามมากินน้ำ
โอ้ แม่น
เขาเรียกหลานก็เรียกลูกก็เรียก
มื้อแลงนี่ มื้อกินโลดมื้อแลงนี่
นั่งจนมาคาที่ปวดเปิดนี่เมื่อยนะ
เออ เนาะ พี่น้องเอ้ย มันบ่หนักดอก ใส่ได้ หมากหุ่งน่ะ
เพราะมันใหญ่เหลือเกิน เพราะว่าคำ
ใหญ่บ่
เอาถุงผักอันนั้นชื่อว่าหนังไทยพอดีเต็ม
ถ้าใส่กะโหลกพอดีเต็มเลย
อ่ะ หมากหุ่งนี่
หมากหุ่งเดี๋ยวเอาไปใช้ผักเต็มแล้ว
เออ
ผัก เดี๋ยวใช้ผัก
มันก็พอมันแม่
หมากหุ่งใหญ่
ยันตู้เย็นรับน้ำหนักบ่ได้
บ่ยาก เจ้าสับเลยเนาะ ข้อยสิบอก
มันเป็นนั่นเลย
สับไว้ สับ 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 นี่คือสับ คือเพิ่นเฮ็ดนะ เห็นบ่
เงินเห็ดลูกม่วงกินเหลืองเชื่อม กินลูกม่วงก็นะ
เออ
ม่วงเหลืองเชื่อมนั่นนะ หวานอยู่ได้นะ
หวานบ่ มะม่วงสุก
สุกคักเลย
สงสัยเมื่อกินมะม่วงได้จังดนดนจังมา
แม่นบ่
โอ้
เดี๋ยวโดนตาย
ถ้าเกิดเมื่อเอามะม่วงมาตำกันล้นได้เพื่อสิมาฮอด
ม่วน กินน้ำม่วงนะ
มะม่วงสุก
ไอ้เยอะ ไอ้ม่วนในหมากหนึ่งม่วงนะ
เมื่อเอามะฮุ่งมา เมื่อนั่งกินมะม่วงสุกก่อนติ จังออกมา
มันกินอ่อนเนาะ
อ๋อ ทางนี้เดี๋ยวคล้องถ่าตำมะฮุ่งเนาะ ยันว่าไปทางใดอีกนะ เพิ่นว่าเนาะ จริงๆ บ่แม่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นกินหมากฮุ่งสุกเนาะ
งัวคือบ่เห็น
หมากม่วงสุก หมากฮุ่งสุก งัวไผ
มาเลี้ยง
งัวเฮาเนี่ย
เจ้าบ่มาเลี้ยงเฮ้ย เพิ่นก็ปล่อยไปแล้วเฮ้ย มันทันได้มา
นอนหลับไปตอน บาบุญไปปลุก
มาบุญเพิ่นว่าคิดว่าน้องเพิ่นมากับตบก้นเลยจะตบตูดเลย3 บาท
อืม
เพิ่นเงยหน้าขึ้นมาบ่แม่นเนาะสาวเพิ่นว่าคิดว่าสะอ้อน
อยู่ไส
เพิ่นนอนเมื่อกี้นี้เด้
นอนอยู่นี่บ่
อืม
แม่น
นอนอยู่เตียงนี่
นอนอยู่เตียงนี่
<laughs> เป็นยังอะน่ะ เฮ้อคือ <laughs> นอนหลับคักเนาะ
เป็นว่าย้อนแน่
อืม เป็นเจ้าก็เป็นเจ้า เย็นเนาะอยู่นี่เนาะ เพราะน้องมะนาวจังยังออกมาแล้วก่อนนี่
ลมเย็น
อืม นอนก็ หลับสนิทคักแล้วอยู่นี่
อืม
อืม อยู่เฮือนฮ้อนบ่น้องมะนาวอยู่เฮือน
ติดตามหุ่งที่เขาไปนอนต่ออีกเล่น
อืม
นอนต่ออีก
นั่นแหละดีแล้วนั่นแหละ
ถ้านอนคนเดียวเชื่อบเนาะจะไปจัง
อืม
ตบก้นตบกอยอยู่เลย
<laughs>
ลุกลุกลุกขึ้นละ
เอ้ยทำมาบุญเพิ่น ยกมานอนกองกลบกลบจะได้ว่า
อืม
บ่ปกติเพิ่นสิเห็นน้องนอนอยู่กับแม่เพิ่นเพิ่นก็เลยคิดว่าน้อง
ไม่ได้ตบหรอบ่ เราคือไปตบก้น เราคือไปตบก้นบ่
ตบอ้าว
อืมแล้วเฮ็ดจังซิ
ไม่ชอบเมื่อได้นะ
คันตบ2-3 บาทก็ยังบ่ส่งเมื่อบ่ตบคือไปตบก้นถ้าตบยังซะ
<laughs>
ไม่ชอบเมื่อนอนแล้ว
อืม
นอนคักอีหลีติ
รับคักอีหลีใช่เนาะ
ว่าแต่ก่อนเพิ่นบ่เคยนอนคักเลยมีมื้อนี้เพิ่นนอนเสียงโกนก็
อืมเพิ่นนี่บ่
แม่น แต่ก่อนเพิ่นมานอนเพิ่นบ่ได้นอนเด้
เออ
อันนี้เพิ่นนอนคักอีหลี
อยู่เฮือนก็นอนบ่หลับบ่คักบ่อยู่เฮือนน่ะหลับบ่สนิท
นับนะ นับ
อืม อืม นอนบ่สนิทเนาะอยู่เฮือน
กินอิ่มแล้วก็สินอนต่ออีก
ตอนเที่ยงก็กินบ่จาน
อืม
เออกินในตอน แลงกับตอนเช้า
น่ะเว้ามาได้หาวเด้อ
สินอนเลยเนาะ
สินอน <laughs> ก็มีหมอนมีสาดจังว่าสิล้มลงนี่จักนี่นะ
ไว้อันนี้ อืม จะนอนก่อนจะนอนกินข้าวก่อน กินตามมาหุงก่อน
มาตำให้กินก็ว่าโชว์ฝีมือ
คนดีงาม
เออตับ
ออกมาแต่เช้าพุ่นบ่นี่นะเพิ่นออกมาเนี่ย
นะ
เจ้าน่ะออกมาแต่เช้าพุ่นบ่
เออแต่จะรับเมื่ออะไรกะมีผู้
เจ้าน่ะออกมาแต่เช้า
นั่นเลย มาใต้มาชง
อืม บ่ตายขี่รถมาส่ง
มาตอนเมื่อได้สิยัง
ตอนเมื่อสิย่างเมื่อบ่บัดนี้
ย้อนได้มาสูงมือ
<laughs> ให้ไผเมื่อส่งน่ะ
นะ
ให้ไผเมื่อส่ง
ย้อนเลย
อืมหลานบ่ให้หลานมาส่ง
น้องน้องน้อง
น้องแน่เนาะ
แม่นน้องบ่แม่นหลาน
อืม น้องแน่เนาะ
แม่น น้องสาว
อืมน้องมาส่ง ย่างมือเองแล้วเฮ้ย ค่ำแล้วแดดอ่อนแล้วเนาะ
เราเมื่อเก่าเพื่อสิฮอด
แม่น
ไกล
ไกล
แต่ว่ายามเมื่อตอนนั้นตั้งแต่3
พี่น้องเอ้ย
โมงจนฮอด4 โมงยังบ่ถึงบ้าน
เดี๋ยวมีนอนใช่
ไกลเติบเนาะ
ไกล
ไผจะถามหาไผน่ะ
ว่ามีคือเห็นอยู่กินไปแท้
ไผ
นอนอยู่ไปอยู่
บ่มี
เราบ่กินบ่ตามคง
โอ้ ทันได้ตามเนาะ
ยังตำบ่แล้วยังจักอยู่
ทันได้ตามแล้วเด้ ตามแล้วก่อน
เดี๋ยวเพิ่นยังจักอยู่น่ะ
อืม
แม่เพิ่นก็นอนแม่เพิ่นก็
<laughs>
เพิ่นสิเมื่อย
แม่ก็ออกมาพร้อมกันพุ่นเลยเนาะแต่เช้าพุ่นเลยเนาะ
พร้อมกันเช้า
อืม
เมื่อยแล้วไล่ลูกไล่เต้าเลยเมื่อยแล้ว
เจ็บแข้งเจ็บขาไปซั่นเพิ่น
<laughs> แล้วก็ขี่รถออกมานำกันนี่บ่
อืม
อื
หาวน้ำตาออกหาว
ม
ได้ยินเพิ่นเว้าเพิ่นก็เจ็บแข้งเจ็บขาได้บ่คำเด้อ
ไผน่ะ
ทางแม่เพิ่น
เออเนาะเฒ่าโอเลยเฮ้ย มานม
เพิ่นก็เป็นโรคคือกันได้เพิ่นว่า
อืมโรคเก้าไปจักเนาะ
ไล่ลูกหลายบ่แต่ก่อน
อืมโรคเก้าอะไรเฮ้ยเนาะ
นั่นล่ะ
อืม โรคคนเฒ่า
ลูกเก่าเลย
แม่น
จะดีน้ำแน่ปะเถาเบี้ยนะ
ส่วนมากสิโรคเก้า
ทำ
ไผ
ดีน้ำแน่ปะเถาเบี้ย
เปี้ย ตัวเปี้ยใช่
เบี้ยกันนี่แล้วน้ำเงิน อยู่น้ำเล่าแน่ตื่น
ไผเปี้ยคือจะเอามีคนเปี้ยไผน่ะ
แม่กับปลาเฒ่าเล่าเพิ่นเนาะ
จักแล้วมันหันมันจักมันเตี้ยมันจักเราเตี้ย
แล้ว
เอาก็บอกเพิ่นน่ะเนาะ
ไผน่ะ
เอาปะเถาบัว
ลุงบัวนะแล้วเป็นเปี้ย โอ้ย
ลุงโตนะตัวได้
เราไปบ่ได้เลยเรา
คืออะไร
เราเป็นเตี้ยบริน้ำเล่า
ย่างบ่ได้
เดี๋ยว
แน่ทีดอก
เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวนี้แหละ เราอยู่ตารางอยู่
เออ
บ่เดี๋ยวไปก็เราจักมันเขา
ฮะ
แข้งขาเราน่ะโน้น้อยๆ
แข่งแล้วสำนี
จักปีเลย
โอ้3 ปีเนาะมอนจะไปเห็น
โอ้ย มันกะที่ว่าเราเป็นนั่นบ่
แม่นคือเราเป็น
2-3 ปี 3 ปีประมาณ
หลายปีไปถามมึงแล้วแน่
อื
3 ปีนี่แหละเพราะว่าปีกาย
ม เออแล้วเขาจะสิลงไปพุ่นอยู่
3 ปีเนาะ ประมาณ 3 ปี
3 ปี
บ่ฮู้นะคิดว่าเราอยู่ไฮ่อยู่นาชื่อได้น่ะ
บอเราไปเที่ยวเราไปไม่ได้ไปเบิ่งแล้วแน่
เออ
อย่านิ่งอย่านิ่ง
ลุงตัวนั้นห้องเขาแล้ว แต่ลุงตัวกับห้องลุงแต่เก่า
อืมลุงบัวลุงบัวแตะเก่าหั่นแหละ
สมอนกับสมอนก็เคยลงไปถ่ายเล่าอยู่เลย
เออ
ถ่าย แข่งขาแล้วก็น้อยๆสักมันก็เท่าได้แต่บ่ได้ปะ
เราไปใส่บ่ได้แล้วเมื่อชื่อยากินเดียวเราน่ะ
เฮาจักบ่ได้เห็นเอา
อื
บ่ได้เห็น
จักควบผัวเข้าควบปิ่นเราแล้ว
ม เคยเห็นบ่เจ้าน่ะ
หืม
เคยเห็นเราอยู่บ่อันที่เว้ากันนี่
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นเนาะเนาะ
เคยเห็นอยู่บ่พอข่อยเจ้า
บ่เคยเห็น
อ๋อกันน้องพ่อข่อยนะหน้าตาจะคือกันนะ
อืม อืม
อืม
มันว่าปลาทองย้อนคือบ่เห็นบ่
อยู่บ้าน
บ่ได้เห็นอยู่เพื่อนไง
เอ้าไปใช่ค่ะเออไปต่อยไข่มดแดง
ใกล้เพิ่นได้ลูก
อืม
ใกล้เพิ่นได้ลูกล่ะ
ไปต่อยไข่มดแดง
เนาะเนาะ
เออ
อืมบ่ย้านนะบ่บัดนี้ ฮะเมื่อกี้ให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเห็นตุกคำขี่รถมาน่ะให้เลย
ผัวกับเปี้ย ผัวกับเปี้ยเมียก็เอาลานนี่น่ะมึงก่อนเป็นยังสิได้
อื ม
ตายเลย
แล้วตอนแรกเราบ่ได้เป็นหยังบ่ปวดกลางปวดขาหรือว่าตั้งเป็น
ปวดนั่นแหละละมึนชาเนี่ย
มือซ้า
บ่มียากินยาเปิดนี่แหละ
เออ อันดับแรกน่ะมึนชาแล้วก็ลอยมาเลยเนาะ
มึน เลยละมึนละปวดนี่ละปวด
อืม
ปวดมือเว้นเลย
แล้วไปดุไปจังเนาะ น้องมะนาว
แล้วมันไปใช้เราไม่ได้ไปใช้แล้ว
ยันว่าเราไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะแบกไม้แบกตอก
น้องมะนาวไปเป็นตายังขนาด
ไปได้ตะกี้
เออว่าตะกี้แหละ
แต่เราดุแต่อันเราเป็น
เรายังแข็ง
อืม
เราก็ไปเลย
แรง
อืม
เราบ่ได้ไปใช้ได้เราจังเป็นเตี้ยนะ
เราไปใช้ได้
เรา
อืม
เวลาเราเป็นเที่ย
ไปลูกเราให้หันแต่ว่า
หา
ไปคือน้องมะนาวก็ติ
เออน้องมะนาวเห็นบ่
น้องมะนาวไปหัน
ได้ไปดุ
เป็นไปลูก
อืม
ไปดูเป็นเพิ่นสิเป็น
แต่เราเป็นเราก็ไปแน่เนาะไม่ไปคบ
เออ
เราเป็นนี่เราจะไปได้บ่เจ้า
แต่ถ้าได้ไปแต่ถ้าได้เป็นก็ไปก็บ่ได้ปวดว่าหยังเนาะ
โอ้ได้มันเป็นเนาะ
อืมมันเป็นบัดเดียว
เป็นแล้วเป็นว่าบานเดียวแล้ว
เออ
เอาไปกันว่าเห็นกระตู้ชีดนะ
ไป
มันเป็นมาเช่านี่แหละ
มาได้แล้วกะ
ไป ไปนำกันมื้อเช้านี่
อืม
มื้อเช้านี่
รถเราบ่ได้เห็นเพื่อนไปจ้ะ
บ่เห็นบ่ อยู่นอกพุ่น
เป็นบ่เช่าแล้วมันก็โยกให้รีบเขารีบเขาเลยเข่งขากัน
อยู่เชโน เพิ่นไปซื้อ
มันมึนบ่มียา
รถถีบ
จักยากินบ่จักหยังบ่มี
ดูทีไปนะ
มีคำชื่อยากินอะไร
ให้ ลูก
กินแต่ยาแก้ปวดซื่อ
ตู้เด่น
อืม
เล็กน้อยซื่อ
เซอร์ไพรส์ลูกตู้เด่น ลูกน้อยเพิ่นอยากได้
ไปดินแล้วแน่
เลยไปซื้อให้
ไป
มื้อเช้านี้ก็ไปเจอกันอยู่ห้าง
หายาหาจัง
คือเห็นแล้วเนาะที่ถามมาขี่รถถีบหน่อยเนาะ
ให้เรากินแน่
แม่น
เผื่อลงแล้ว
เห็นอยู่บ่
เดี๋ยวเราให้บุญ
นั่นแหละรถถีบน้อย
เห็นบ่
บ่เห็นดอก
เป็นเผื่อลงอยู่
เจ้าเห็นบ่เจ้า
มีโทรศัพท์บ่
มีโทรศัพท์เบิ่ง
<laughs> อื
อ้าวมีโทรศัพท์เบิ่งเนาะ
ม
ไปช่วยหายาดีมึงดีใช่เรากินแน่สิดอก
อืมอย่างนี้มื้อนี้ชาเนาะ
โอ้ย
ราคาแพงเลยสิหรอ
มือ ชา
ฮะ
เปลี่ยนหน่อย
ราคาแพงเลยสิหรอ
แพงบ่ด่านนี้มื้อนี้ชานี่
แพงได้บ่
เคยซื้อบ่เคยซื้อมากินบ่
เพราะเขาเจ้าสัตว์ดีกว่ากวดหนึ่งมันสาวกองอะไรอันเกตเพชรเดินนะ
อืม โฆษณาในโทรทัศน์นะเจ้าเบิ่งนะ
เออ ยาเกตเพชรเออ
เท่าไหร่ราคาบัดนี้
สี่แพ็คสี่กล่องยาสี่กล่องก็ได้2,000 บาทเนาะ
สี่กล่อง2,000 บาท
อืม
ที่เพิ่นโฆษณาเนาะเจ้าคือฮู้ว่าเป็นยามึนยาหยัง
เอาเพราะว่ามึนแข็งมือขาวสัมผัสเนาะ
เออ
ช่องอันนี้ช่อง83นะ
เออเพิ่นมีโทรทัศน์เบิ่งเพิ่นก็ฮู้
มีน้ำเรื่องช่องมีน้ำเรื่องนะ
อื
กับเพิ่นมีโทรศัพท์เพิ่นก็สิอาจฮู้กว่านี้เนาะ
ม แม่น
นี่นะ ฮะ
ยามึนยาชาเนาะ
อืม
มึนซา
อืม
ตามตนตัวตามตัว
นายว่าหูหน่อยนะ
มันจะเกี่ยวกับเส้นกับเอ็นเนาะของมึนซา
แม่น
ตายแล้ว
มันคือเฮิมเนาะคือเฮิมเนาะ
อ้าสิตามลายดอกบ่ฟ้านี่ยังบ่แล้วอยู่
โอ้หลายคนเนาะ ตามน้อย
ตายมานี่ยังบ่หมด
อืม
ยังบ่ได้ช่วยได้
ให้น้องมะนาวได้ตำ
กินหมูกันเด้อ
เออไปไปไปกินหมูไปเออเอาไป
แดงช่วย
หมามันใหญ่
อยู่หมามันใหญ่เลย
อืมเนาะพี่น้องเอ้ย
มัน
มาแม่บ่ได้
คือห้วยอยู่เลยเนี่ย ลานอยู่อ้านั่งดีๆละนั่งดีๆตกเลยนั่ง
เด้งเนาะ เขาจะว่าเลงเป็นซาแน่นอนเนาะ
นั่งดีๆนั่งดีๆ
ไผอยู่เฮือนใส่น้องเตอ
ยามอยู่บ่เป็นวัด
ออกไปหน้าญาเพิ่นว่าโทรไปที่นี่เอื้อยมือเฮือนนะครับตัวอยู่ใช่ป่ะไปหน้าญาตึกป่าหน้าญา
โอ้น้ายามันน้อยพุ่นบ่
หาก็สิเข้ามาเพิ่นน่ะเข้ามาเด้อยันเอื้อยเมื่อตอนเว้นตอนเด็กค่ำยัน
อืม
มันบ่บานเนาะ
เออเพิ่นน่ะจะอาบน้ำมื้อนี้เพิ่นน่ะ
เพิ่นอยู่เฮือนแล้วซะเนาะ
ย่างกะเล็กน้องมา
มาบางใหญ่ค่ะ แต่ว่ามัน
ค่ายทหารพู้น
ค่ายทหารแล้ว
ไปหน้าบ่อนไปนะ
หน้าทหาร
ไปหน้าบ่อนไปนะ
เออ
มันมาอีกตอนเที่ยงนะ
มาได้ มาแล้ว บ่มีว่า เออ เฮ็ดหยังอยู่ ตึกปลาขาขึ้น เฮาสิอาบน้ำ เฮาสิเมือ
ไงมากินอยู่ให้แล้ว
เอาเพิ่นน่ะตึกมาหลายเด้อ แดงเพิ่นเอามากิน
ได้อยู่แล้ว น้องเตอไปเนาะ มาอยู่แล้ว
ยังบ่ได้ลงน้ำ เพิ่นน้ำหลาย
<laughs> เจ้าหน้าข้อยก็สิไปตึกปลาคือกันแล้วนี่ ฮ้อน อากาศฮ้อน ไปโดดน้ำเล่น
ลงน้ำดิ
แม่น ลงน้ำเล่น ไปบ่
บ่
เออ ดีแล้ว บ่ไปนะ
ยันว่าสิไปนะติ
ยันว่าสิไปนะ
ชวนน้องเบิ่งว่ะ
เออ
เอาเพิ่นว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นสินอนเพิ่นว่า
แม่นแหละเนาะ
เพิ่นสิพักผ่อน
กินแล้วก็นอน บ่ย้านอ้วนบ่น้องมะนาว กินแล้วนอนบ่ย้านอ้วนบ่
เพิ่นย้านมันอ้วนอยู่
<laughs> อ้วนบ่งามได๋อ้วนน่ะ
เดี๋ยวกระท่องโซนออกมาใส่เสื้ออย่างกับบ่งามนะ
แม่น
แต่มอนยังบ่ได้กลัว กลัวก็ต้มมัดแหละเนาะ
อ้วนแล้วจังดีเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นอยากอ้วนพี่น้องเอ้ย อากาศก็ฮ้อนฮ้อนเนาะ
เดือน 3 ไปเก้าหนาวฮ้อน
หาหมดอ่อนไปมึงคือว่า
เดือน 3 บ่ใช่นี่
เดือน 3
เออ คิดว่าเดือน 5 เดือน 4 เดือน 5 ได้นี่ มันฮ้อนดีๆเนาะ แดดกะ โอ้ พี่น้อง
บุญแล้วเนาะ
โอ้ มื้อนี้ก็ว่าพี่น้องกันแดดนะ หนาวมื้อบุญ สองมื้อสามมื้อ หนาวเย็นแฮง
เฮ็ดเอาแบบ เฮ็ดเอาอันนั้นซื้อ
แต่เก่าเลย
ตามประเพณีบ้านเฮา
หนาว
ไปพี่น้อง
ยังนึ่งข้าวบ่นะ มันนึ่งข้าวนะ
กินตำบักหุ่งมื้อนี้เนาะ
ว่าญาติๆมาหลาย
เออ
นึ่งข้าว
ญาติมาแต่ว่าญาติมาแล้วนี่มาข้าวเต็มผู้น้อยหนึ่ง ขวดข้าวหนึ่งเต็มลูก
เห็นญาติมาแต่ทางนี้มาข้าวไว้เลย
เออ พากันนั่งให้
สวดผู้ว่าซั่น
พากันนั่งให้
เนี่ย มื้อเช้ามีคนมาส่งติ เออ เอาแม่
อยู่ทางนี้มันสิแจ้ง
หวานอยู่บ่ ฮะ ส้ม
ส้มได้
หมาใหญ่ๆ มันบ่สุกเนาะ
เพราะว่าใหญ่ก็ใหญ่แบบ
ต้องซั่วเนาะ
หมากใหญ่มันสิแซ่บ
แต่ก่อนแต่พ่อแต่แม่เฮาซั่วได้
เออ แม่น
แต่ว่าซุมื้อนี้แบบ
หมากเฮาพาบ้าน
กินแดงๆมันผิด
เบิด
หมากมือกันจ้ะ
น้องมะนาวได้ว่าสิซั่ว ว่าเพิ่นอยากซั่วอยู่
แบบนี้แหละ แบบนี้แหละ
จะชื่อว่าว่านี่เขาปลา
บัดอันยังเพื่อนมันมาทำใส่ตู้ไว้มันจับออกมาพา
ให้ซื้อมาให้นะมะม่วง
ดูที่ดูค่ำเนาะ
ที่คำเพิ่นซื้ออยู่
จะบอกกอกชับเบิ่ง
มากอกซับเบิ่ง ซับเบิ่งยังน่ะ
กำลังโค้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 งมันสุก
เออ อันนี้คือวิธีเบิ่งหมากหมู่
เทื่อหน้าเจ้าจำไว้เด้อ
เนาะ
จำไว้ เจ้าต้องเอามากอกซับเบิ่ง
โอ้ มันดังแบบไหน มันจังฮู้ว่ามันสุก
ดังโค้งโค้งไง
สุกค่ะ
มันสิสุกแบบนะ
คันคนมันเสียน้อยๆนั่น สุกคักหมากหมู่น่ะ
เคาะดังโค้ง
บ่เหี่ยวดอก
ถ้าดังแน่นๆ เด้
ขวัญมันอันนี้
ดังแน่นๆ นี่บ่สุกเนาะ
ดังแน่นๆ บ่สุก เบิ่งก้น เบิ่งก้นมันเลย ก้นมันยุ่ม
โอ้ บ่จักดอกข่อย มีแต่ไปซื้อ มีแต่อันให้แม่ค้า
มันใหญ่นะ มันงาม ไปซื้อแล้วเนาะ
ให้แม่ค้าเลือกให้ ให้แม่ค้าเลือกให้
เลือกให้บ่
แม่น ลบเด้อ ลบเด้อ
ลบไม่ลูกด่าเฮ็ดเพิ่นแรก
มีแต่ เอ้า เจ้าคนขายเลือกให้ข่อย เขาก็ว่า เขาว่าสุกก็ว่าสุกแล้ว เอาเลย เนาะ
มันก็มีบางหมากเนาะ หมากสุกหมากบ่
เบิ่งกับหมากบักใหญ่เนาะ คงชงสิสุกเสียดอก บ่ได้แม่นหมากน้อยเด้
กาบมันกะสีเสาๆ กาบมันคือสีใสกับขวัญ
ลายนี่มันกาบนาอยู่เด้อ
ขวัญบ่เหี่ยวนั่น
แม่น
หมูสุก
ถ้าขวัญบ่เหี่ยวนะ
ขวัญมันนั่น ขวัญมันยังหมุดนะ
อันนี้ก็สิสุกอยู่ เพราะว่าเพิ่นหากะปิดมา
แม่น
ขวัญมัน
ยังออกส้มๆ เลย ถ้าปิดไปโลนมันอาจสีแดง
ถ้าขวัญมันเหี่ยว มันสุกเนาะ
เหี่ยวมันสุก
สุกคักหวานคักเนาะ
นั่นแหละที่ว่าเขาป้าไปหลุนแล้ว
โอ้ เพราะเขาจะป้าไปโดนเนาะ
แม่น อันนี้เขาก็ปิดใหม่
เขาปิดใหม่ก็ฮู้จักหมดอันขวัญมันน่ะ
ต่างกันรถติ เออ
ทางแซลมอนกับแบบ
บ่ถนัดคือกันบ่
บ่ถนัด
<laughs>
แบบ
มีแต่เขาเลือกให้เนาะ
ไปก็คือหาแต่ว่าเลือกมาเอาประกอบเคาะเบิ่งนี่แม่นอยู่ เคยอยู่
ขวัญมันน้อยนะ
แม่นอยู่
มันยังหมกมันบ่สุก
ผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นเพิ่นฮู้
โดย
แต่รุ่นเฮานี่แบบใดก็
บ่ฮู้เนาะ
กินโลด ภายในเฮาบ่ชอบเห็นเนาะ จักมันเป็นไปได้
โอเคกันเนาะพี่น้อง คือสิประมาณนี้ ให้น้องมะนาวกินหมูเนาะ แล้วตำบักหุ่งมาดิ อ่ะ จบ มื้อไปปะแล้ว มันลงป่าแล้วบัดนี้
ไปไม่รถเนี่ย
ได้รถเนาะ บ่เห็นรถบ่น่ะ <laughs> เอาสบายดีเด้อ สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย อากาศมันร้อน โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้เข้าไปนั่งคุยนั่งเล่นกับน้องมะนาวเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีหลายคนพี่น้องเอ้ย มีป้ามีลุง มีลูกมีหลานเนาะ นั่งเล่นกันชมแซวหูนุ่ม เว้านัวหัวม่วนพี่น้อง อากาศก็ฮ้อนฮ้อนเนาะ ก็มานั่งเล่นอยู่ไฮ่อยู่นาก็อากาศเย็นพี่น้องเอ้ย ตู้คำก็ถือโอกาสนี้ออกมาเล่นเลยเนาะ ออกมาเล่นนำหมู่นำคู่อยู่นานี่แหละพี่น้องเอ้ย นาน้องมะนาว เพิ่นก็อยู่นี่พอดี นั่งกินมะม่วงน้อยนำกันเนาะ นี่พี่น้อง มะม่วงน้อยก็มีนี่เนาะ กะโอเคพี่น้องเอ้ย ตู้คำก็ขอบุญขอบคุณเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ย สุดท้ายท้ายสุดนี้ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปเนาะ แล้วก็สิไปหาโดดน้ำเล่นก่อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ตู้คำก็คือสิได้กล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย